สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ คงไม่มีใครไม่รู้จักขุนแผนใช่ไหมคะ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าตำนานความเจ้าชู้ ยืนหนึ่งเรื่องมหาเสน่ห์ เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยหากขุนแผนจะเก่งในเรื่องคาถาอาคม ทั้งด้านความรัก ด้านการเจรจา รวมไปถึงคาถาป้องกันผี บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะแต่หากทำตามไว้ก็เพิ่มความมั่นใจ ไปไหนก็รู้สึกมีเสน่ห์ แอดมินรวบรวมมาหกคาถานะคะ ใครพร้อมแล้วก็มาสวดพร้อมกันเลยค่ะ คาถาแรกค่ะ เป็นคาถาหัวใจขุนแผนมหาเสน่ห์ บทสวดก็คือ จันโทอะภะกันตะโรปิติ ปิโยเทวะมนุสสานัง อิตภิโยปุริโสมะอะ อุอุมะอะ อิสวาสุ อิกะวิติ ใครอยากมีเสน่ห์ เดินทางไปไหนใครต้องมองตาม บอกเลยว่าคาถานี้เหมาะมากค่ะ คาถาหัวใจขุนแผนมหาเสน่ห์ ให้ท่องเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองนะคะ ภาวนาคาถานี้สามจบ ก่อนจะออกไปพบเจอผู้คน บอกเลยว่ามีแต่คนรักใคร่เอ็นดูแน่นอนค่ะ สอง คือคาถาหัวใจขุนแผนมัดใจ สวดพุทธังรัตนัง ธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนัง นะผูกโมมัด พุทรัตธารึง ยะกรึงคะเร โอมสวาหะ หากคุณแอบชอบใครอยู่ต้องลองสวดดูค่ะ คาถาสั้นๆท่องง่าย ใช้สวดภาวนาก่อนนอน เคล็ดลับเวลาสวดให้นึกถึงหน้าคนที่เราหมายปองเอาไว้นะคะ จะทำให้เขาคิดถึงเราด้วย อยากให้ได้ผลเร็วต้องสวดเช้าสวดเย็นไปเลยค่ะ และผลที่ได้จะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับสมาธิจิตของเราด้วยนะคะ คาถาที่สามคือคาถาหัวใจขุนแผนใจอ่อน บทสวดคือปัญจมังศิรสังชาตัง นะอัตตะใจ นะกาโรโหติ สัมภโวตรีนิกัตตวานะ นะการังปัญจสัมภวัง ช่วงนี้ใครที่เจอกับคนใจแข็งอยู่ อยากทำให้เขาใจอ่อนกับเรา ต้องใช้คาถาหัวใจขุนแผนใจอ่อนเลยค่ะ ใช้ท่องก่อนที่จะเจอเจ้าหนี้หรือเจ้านาย จะช่วยให้เขาใจอ่อนลงได้ อยากให้คนรักใคร่เอ็นดูเรา ลองท่องคาถานี้ดูนะคะ ท่องเสร็จแล้วอย่าลืมทำหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสด้วยนะคะ สี่ เป็นคาถาหัวใจขุนแผนผูกใจคน สวดดังนี้นะคะ โอมนะโมพุทธะนะมะอะอุ เอหิชัยยะ เอหิสัพเพชนา พหูชนา เอหิ อยากจะผูกใจคนเดินไปไหนมาไหนมีแต่คนรักคนหลง จะใช้กับแฟนก็ได้ กับเพื่อนร่วมงานก็ดี หรืออยากใช้กับเจ้านาย ผูกใจผูกมิตรได้แน่นอน เคล็ดลับก็คือสวดก่อนนอนพร้อมทั้งพูดชื่อของคนที่เราอยากจะให้เขารักใคร่เอ็นดูด้วยนะคะ ใช้เสกกับแป้งหรือน้ำหอมก็ได้ค่ะ ห้า คาถาหัวใจขุนแผนสาริกาลิ้นทอง บทสวด พุทธาอะเนนามะลิยาสุสังขเยมิ พุทธาอริมะลิยาสุสังขเยมิ พุทธาอิรัปปโย เขมะคุณะ ปักเขสเมมะมิ อุนาโลมาปันนะวิชายเต สวดคำว่ามิใช้ลิ้นแตะเพดานด้วยนะคะ เป็นคาถามหาเสน่ห์ช่วยเรื่องการพูดการเจรจา สวดท่องคาถานี้ก่อนไปเจอใคร รับรองว่ามีแต่คนรักใคร่เอ็นดู สายงานที่ต้องใช้คำพูดในการเจรจา บอกเลยว่าบทสวดนี้เหมาะมากค่ะ หก คาถาขุนแผนเสกขี้ผึ้ง บทสวดก็คือ มุทุจิตตัง สุวามุขขัง ทิสวา นิมามัง ปิยังมะมะ เมตตาชิวหา ยะมาทุรัง ทกาวาจัง สัทธังสุตวา สัพเพชนา พหูชนา อิทธิชนา สัมมนุนะ พรหมนานุนะ ปสังสันติ เป็นอีกหนึ่งคาถาที่ช่วยในเรื่องการเจรจา คาถาเสกขี้ผึ้ง เป็นคาถามหาเสน่ห์ สวดคาถานี้แล้ว เอ่ยชื่อผู้ที่ต้องการจะไปหา ป้ายสีผึ้งทาปากก่อนพบเจอ เมื่อสนทนาแล้วจะเคลิบเคลิ้มในวาจาของเรา จะเชื่อฟังในสิ่งที่เราพูดค่ะ ทุกมนต์คาถาล้วนศักดิ์สิทธิ์นะคะ แต่จะได้ผลหรือไม่ขึ้นอยู่กับสมาธิตอนสวดด้วยค่ะ จิตต้องนิ่ง รวมเป็นหนึ่งเดียวจริงๆ จึงจะเห็นผล แล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วย สวัสดีค่ะ